เอ๊ะใช่ไม่ใช่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องMuTORAกันด้วยนะคะ คลิปนี้ทุกคนก็อยู่กับเสือและรายการพลีชีพกันพลากันอีกเช่นเคยค่ะห่างหายไปหลายวันนะคะพอดีช่วงนี้เนี่ยงานหลักเสือค่อนข้างจะยุ่งไปสักหน่อยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาว่างมาอัดคลิปเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ได้ฤกษ์แล้วค่ะ พระเอกของเราในวันนี้นะคะนี่เลย MG Build Strike Full Package นั่นเองนะคะ งานนี้เป็นงานของค่ายลุงบันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณเนียวที่เป็นสปอนเซอร์ส่งมาให้นะคะ ดูจากสภาพกล่องแล้วก็คือรู้เลยว่า นี่ก็คือ ชิ้น <laughs> เขาเรียกอะไรนะ งานดึกดำบรรพ์นะคะ สมัยแบบโลโก้แดงเนาะแล้วก็สภาพกล่องก็คือเหมือน ผ่านมรสุมอะไรมาอย่างโชกโชนนะคะ ตอนนี้เสือก็ได้ทำการประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ ซูมให้ดูกันอย่างใกล้ชิดนะคะ กับ MG Build Strike Full Package จากค่ายลุงบันนะคะ นี่เลย ต่อดิบนะคะ ไม่ตัดเส้นไม่ติดดีแคลอะไรทั้งสิ้นนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย จริงๆ MG ก็เขาก็แยกสีออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ หน้าตา ความหล่อเท่ แม้จะ ไม่เห็นดวงตาสีเขียวก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าจุดขยับ แน่นนะคะ ถ้า คุณไม่ทาวาสลีน อย่างอันเนี้ยอันเนี้ยคือเสือทาวาสลีนตรงนี้ไปเห็นปะ ข้างนี้ก็คือง่อยไปเลย แต่ว่าข้างเนี้ยเราไม่ทา เห็นไหม ขาเขาจะ ไม่ค่อยแบบเหมือนข้างเนี้ย มันฝืดมากนะคะ ก็เลย ยอมทาวาสลีนนะ จริงๆก็คือไม่ค่อยชอบใช้อะไรพวกนี้ เพราะว่ากลัวว่ามันจะหลวมไปเลยอะนะ อันนี้แขนก็คือจะไม่กล้าขยับมากนะคะ เพราะว่าช่วง ลำตัวเนี่ยก็คือเรา ไม่ได้ลงวาสลีนเลย ต่อแบบกึกเข้าไปเลย ตัวยานนะคะ ก็ตามการ์ตูนเลย ตามเมะที่ว่ามันจะแปลงเป็นยานได้ นี่ ดึงออกได้ง่ายนะคะ ไม่ยากเพราะว่าเชื่อมแค่ตรงจุดนี้เฉยๆ นี่ ติดเข้ากับตรงนี้นิดเดียว มันก็เลยแบบไม่ได้แน่นอะไรมาก ประเด็นคือมันเป็นยานยังไงนะ ถูกไหม จำบ่ได้ ใช่ไหมไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้ทรงนี้ก็เป็นยานละ นี่ จับถนัดมือนะคะ สมกับเป็น MG ใหญ่ดิ เล่นแล้วแบบ เต็มไม้เต็มมือ เหมือนเดิมนะคะ คอนเทนต์ช่องเราเขย่า ว้า ไม่มีอะไรหลุดนะคะ งานลุงบันไว้ใจได้อยู่แล้ว แค่อาจจะแบบมีง่อยบ้าง แต่หุ่นสไตล์ปกติก็น่าจะไม่ง่อยกันอยู่แล้วไหม นี่นะคะ พอถ้าไม่มีหลังอ่ะเขายืนได้นะ เนี่ย ยืนได้ ให้ดูเลยว่ายืนได้ แต่ว่าถ้าใส่ยานเข้าไปอ่ะล้มนะคะ คือยังไงก็ล้ม เพราะว่า ให้ดูความหนาของยานดิ เนี่ย มันหนานะ เนี่ย ตรงช่วงเนี่ยเห็นไหม มันหนา แล้วก็ มีปีก มีปืนอีก มันค่อนข้างจะถ่วงหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจับยืน คือล่าสุดก็ไม่ได้จับอะ เพราะว่าพอยืนปุ๊บรู้สึกว่ามันจะล้มนะคะ ก็เลยใช้ขาตั้งที่เขาให้มายันตรงยานเอาไว้ แล้วก็จัดท่าเอา อันนี้ก็อาวุธนะคะ เป็นปืน ปืนมันปรับได้นะ จริงๆมันปรับได้ มันจะปรับเป็นรูปร่างอีกรูปร่างหนึ่งอะสักอย่าง อันนี้เราก็ปรับให้มันกลายเป็นรูปร่างนี้นะคะ จริงๆมันต้องติดสติกเกอร์ ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวๆ มีปืนนี่แหละที่ต้องติดสติกเกอร์ คือ MG ลุงบันมันก็จะเป็น แยกสีมาก็จริง แต่ว่าไม่ได้ว่าแยกมาทั้งหมดขนาดนั้นนะคะ ก็ยังมีจุดที่ต้องทำสีอยู่ นี่นะคะ อันนี้โล่ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าโล่มันจะออกมาเป็นปืนได้ใช่ไหม แต่เหมือนร่างนี้มันจะยังไม่ใช่โล่กักเก็บพลังเนาะ มันจะต้องเป็น Star Build Strike ถึงจะเป็นโล่เก็บพลังนะคะ แล้วก็ยิงปืนออกไปได้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะของ Build Strike Full Package นะคะ ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครสนใจว่าแบบ โอ้ยฉันประกอบเสร็จแล้ว ฉันขี้เกียจติดดีแคลจังเลย ฉันขี้เกียจตัดเส้นจังเลยอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเพียวๆนะคะ เนี่ยให้ดูรอยกงรอยเกต นี่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสปอนเขาก็จะเอาไปทำสีต่อเนาะ หล่อเท่ ตามสไตล์ ชอบก็ไปจัดกันได้นะคะ หล่อจริงๆตัวนี้ แล้วถ้าใครแบบเป็นสายชอบเล่นจัดท่าก็คือมันเต็มไม้เต็มมือจริงๆ แถมให้ action base มาด้วย สุดยอดเหมาะ
และนี่ก็คือ Build Strike Full Package นะคะ จากภาค Build Fighter นั่นเอง บอกเลยว่าเสือเนี่ยกำลังอินกับภาคนี้เลยนะคะ ก็คือเพิ่งดูจบไปน่าจะเมื่อประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ก่อนนะแต่เพิ่งดูจบไปแค่ภาคเดียวนะคะ ก็คือชอบตัวนี้มากๆ คือจริงๆก็เป็นคนที่ชอบหุ่นทรงนี้อยู่แล้วเนาะ ทรงพระเอกแบบทรง strike อะไรเงี้ย พอยิ่งไปดูการ์ตูนก็คือแบบยิ่งชอบมาก แต่ว่าก็แอบสงสารน้องนะคะ น้องพังบ่อยมากเลย <laughs> อันนี้ก็จัดท่านะคะ อยู่บน Action Base ที่ทางลุงบันเขาให้มาเลยนะ นี่นะคะ เมื่อกี้ก็ได้ดูภาพเต็มๆกันไปแล้วเนาะ อันนี้ก็จะถือแล้วก็พูดคุยกันไปก็แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นงานของลุงบันนะคะ ก็ถือว่าเป็น MG ตัวที่2ของลุงบันที่เราประกอบนะคะ แต่ว่าถ้านับในบรรดางานทั้งหมดนะก็จะเป็นน่าจะประมาณตัวที่6นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ประกอบไซส์ MG นะคะ คือในสมัยก่อนตอนนั้นคือค่าเงินมันสูงนะ แล้ว MG เป็นไซส์ที่ราคาค่อนข้างแรงนะคะ ผนวกกับช่วงที่กลับมาเล่นกันพลาเนี่ยก็คือ RG ออกพอดีนะคะ เรียวเกตออกมาเราก็เลยเน้นซื้อเล่นแต่เรียวเกตเลย เพราะว่าชอบที่ความ detail เขาคมชัดกว่าด้วยขนาด1:100 ซีซีนะคะ ก็คือจะสามารถจัดเก็บได้ง่ายกว่าขนาดใหญ่ขนาดนี้ แต่เอาตรงๆว่าพอได้กลับมาประกอบไซส์ MG อีกครั้งก็คือบอกเลยว่าตอนนี้รู้สึกชอบ MG นะคะ เพราะว่ามันจับถนัดมือมากๆเลย อย่างตอนนี้ตอนประกอบก็รู้สึกว่ามันแบบมันจับเล่นจับอะไรแบบมันถนัดมือ ชิ้นส่วนแบบมันใหญ่นะคะ จับถนัดแล้วก็ไม่ต้องใช้สายตาเพ่งเล็งอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมี MG หลายๆตัวแล้วล่ะ <laughs> แต่ถ้าเห็นด้านหลังก็อันนี้ก็คือที่ดองไว้ <laughs> อันนี้ก็อย่างที่แจ้งนะคะ ไม่ได้ติดดีแคลไม่ได้ตัดเส้นอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะนำไปทำสีนะคะ เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าพี่เขาจะทำเป็นสีอะไร คุณเนียวเนี่ยขอแจ้งเลยว่าแบบพี่แกเป็นคนที่ทำสีสวยมากๆเลยนะ เป็นคนที่ทำงานออกมาได้ประณีตเลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็แบบอยากจะให้พี่เขาแบบทำเป็นอาชีพหลักนะ <laughs> ตัวนี้นะคะ ความรู้สึกตอนประกอบก็คือเจ็บมือชะมัดเลย งงมากเป็นงานลุงบันที่เราเจ็บมือมาก คือด้วยความที่เราไม่เคยประกอบ MG นอกจากDouble O Riser นะคะ ที่เป็นงานของลุงบันอะเราก็เลยไม่ทราบเลยว่างานของแบบตัวอื่นๆอะเขาเจ็บมือขนาดนี้เลยเหรอ คือภาพจำเราตอนที่ประกอบ Double O Riser อะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจ็บมือขนาดนั้น แต่ว่าตัวเนี้ยคือแน่นมากนะคะ แล้วปกติเสือจะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้วัสลีนอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ากลัวมันจะหลวมไปเลย ถ้าเป็นไปได้ก็จะเน้นขวานเอา ขวานนิดนึงพอให้มันใส่เข้าไปได้นะคะ แต่พอหมุนก็แบบอาจจะยังฝืดๆอยู่ มีแบบขืดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันไม่ใช่งานเราเนาะ เราก็เลยสอบถามพี่เขา พี่เขาก็บอกว่าแบบแนะนำให้มีวัสลีนติดตัวไว้อะไรเงี้ย แล้วก็เลยตัดสินใจยอมทาวัสลีนนะคะ ก็จะมีส่วนขาอะไรพวกเนี้ยที่ว่าใช้วัสลีน แต่ว่าช่วงแขนลำตัวอะไรตรงเนี้ยก็คือกดจนสุดน่ะ ก็เลยขยับมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝืดมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเป็น งานเก่าด้วยไหมหรือว่าเป็นเพราะว่าเก็บเอาไว้นานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยแต่คือมันแน่นมากจริงๆแน่นแบบเอาตรงๆนะคือไม่ได้ด้อยค่างานลุงแต่ขอพูดเลยว่าแน่นจนเรานึกว่าเรากำลังประกอบงานจีนเราขอบอกตรงนี้เลย <laughs> มันแน่นมากจริงๆทุกคนแน่นแน่นแบบชนิดที่เราแบบเราผุดในหัวขึ้นมาเลยอะเฮ้ยนี่กูประกอบงานลุงบันจริงเหรอวะ มันแน่นขนาดนั้นเลยเว้ยแต่ก็นั่นแหละค่ะแก้ไขโดยการทาวัสลีนไปละตรงจุดที่แบบทามันก็จะขยับได้ง่ายอันนี้ก็ที่จะขยับยากก็คือจะเป็นเนี่ยแหละแขนอะคือจริงๆแขนมันจะเหมือนขยับได้เยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้เหมือนเราจะเอาออกมาไม่ได้เพราะว่ามันแบบข้อต่อมันแน่นมากๆนะคะจริงๆ MG ถึงแม้จะไม่ติดสติกเกอร์ไม่ทำสีก็สวยนะเราว่าเขาก็แยกสีออกมาได้ดีเลยเราเป็นคนที่มองข้าม MG ไปแบบพอสมควรเลยจริงๆแล้วเขาก็แบบแยกสีมาก็ได้ค่อนข้างแบบระดับหนึ่งแล้ว แล้วถึงแม้จะประกอบแค่เนี้ยเขาก็แบบเท่แล้วอะก็ถือว่าแบบคือมันก็ดีกว่า HG ค่อนข้างสูงเลยอะแต่แค่ว่ามันไม่เท่า RG เฉยๆนะคะตัวนี้ก็ตอนนี้ที่เราเห็นล่าสุดนะเหมือนมันจะพุ่งขึ้นไปเกือบ 2,000 หรือเปล่าลุงบันน่าจะยังไม่รีไหมหรือยังไงเห็นราคามันแอบสูงอะหรือราคามันปกติอย่างนั้นก็ไม่รู้แต่เราว่ามันไม่ปกติ <laughs> คิดว่าราคามันน่าจะยังไม่รีนะคะก็ถ้าใครชอบก็อาจจะรอก่อนก็ได้หรือไม่ก็แนะนำให้ไปเข้ากลุ่มใน Facebook ไว้นะคะในกลุ่ม Facebook เนี่ยส่วนใหญ่จะมีคนแบบเอามาปล่อยในราคาร้อนเงินนะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็ต้องดูให้ดีๆระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิว Universe Booster นะคะที่พอเล่นกับตัวนี้เนี่ยเขาจะกลายเป็น Star Build Strike นั่นเองแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่รอดูกันนะคะช่วงนี้ก็อาจจะออกคลิปช้าหน่อยนะคะแต่ว่าไม่หายไปไหนแน่นอน <laughs> กลับมาเรื่อยๆเพราะว่าเราก็จะคอยลงโพสต์อยู่นะคะเพื่อที่ว่าจะให้ความเคลื่อนไหวเนี่ยมันยังมีอยู่บ้างเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเอ้ยไอ้เจ้าของช่องนี้มันหายไปไหนวะไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ทุกคนอยู่นี่แหละ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะคะขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรักทุกคนครับจุ๊บมัวบ๊ายบายค่ะ